สวัสดีครับ ผมปุ๋ยนะครับจาก Wellplus Channel ครับ วันนี้จะมาอย่าเรียกว่ารีวิวดีกว่า จะมาให้ดู สินค้าของ Wellplus ตัวหนึ่งซึ่งเป็นเขาเรียกว่าบานพับ บานพับของ Wellplus เนี่ยจะมีอยู่2ตัวด้วยกัน นะครับ2ตัวก็คือ มีตัว 2D คือตัวนี้ ให้ดูเลย ก็คือตัวนี้ปรับเข้าปรับออก แค่เลื่อน ปรับเลื่อนเข้าเลื่อนออก หน้าบานได้แค่นั้นส่วนตัว 2D นะครับ คราวนี้ไฮไลท์มันอยู่ที่ ตัว 3D ตัวนี้ ตัว 3D ของสินค้า Wellplus เนี่ย Softclose หมดทุกตัวเดี๋ยวให้ดูการ Softclose ก่อน หรูหราเวอร์วังมากตรงนี้เลย นิ่มๆเลยให้ดูอีกทีหนึ่ง มันดีกว่ายังไง 3D แกะให้ดู อันนี้คือตัวปรับสูงต่ำนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนให้เห็นกันชัดๆปรับสูงต่ำตรงนี้ได้ ตัวนี้ ไป ไอตัวนี้ก็จะไม่ต่างจากตัว 2D ก็คือปรับ ตัวหน้าบานเข้าออก ครับจะเห็นเลยว่าเลื่อน ไฮไลท์อยู่ที่ไอ้นี่เหมือนกันตัวแป้นยึด เนี่ยมันดียังไงที่เขาบอก 3D ก็คือตัวนี้ ผมขันให้ดูว่ามันเข้าออกมันสามารถเลื่อน ดูการเลื่อน ครับ
ปรับระดับขึ้นลง
มันปรับระดับขึ้นลงได้ ช่างก็ง่ายต่อการปรับตั้งหน้าบานถ้าสมมุติปรับตั้งมาแล้ว error มันสามารถที่จะมาแก้ตรงนี้ได้อีกเปลาะหนึ่ง ไขดูครับ ปิดเพื่อความสวยงาม โอเค สำหรับวันนี้การรีวิวอย่าเรียกว่ารีวิว มาแนะนำไอ้ส่วนของตัวบานพับเนี่ย ของ Wellplus เนี่ย ก็ อย่างที่ท่านดูครับมันง่ายต่อการติดตั้ง หลายๆอย่างแล้วก็ซึ่งตัวเนี้ย มันจริงๆมันก็มีอยู่ในท้องตลาดแหละแต่ว่าสินค้าของ Wellplus เนี่ย จะใช้เขาเรียกว่าอะไรวัสดุในการทำ พวกบานพับพวกอะไรเงี้ยเราจะคัดเกรดมาค่อนข้างดีกว่าในท้องตลาดนิดนึง สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับอ้ออีกเรื่องหนึ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ลาก่อนครับบ๊ายบาย